เออ
นี่ถึงกี่โมงแล้วนี่ถึงกี่โมง
อะไร
ถึงกี่โมงไปละ
ไม่นานมาก
ของใส่ก็ไปของใส่
What's up bro?
Hello G Hello man.
แรปเปอร์ได้อ่ะตัวแรปเปอร์ได้เมื่อกี้ตัวอินเตอร์เนี่ย
หนีตำรวจดีกว่า หารถว่าง
ทำอะไรหายา
ไป
กูเลยจะไปปล้นไอเนี่ยไปปล้นคนตกปลาปะ ปล้นเรือ
อ่า
ไปป่ะไปป่ะปล้นเรือ คนทำเยอะอยู่นะแม่กูไปมาวันเนี้ย ประมาณห้าหกคนอ่ะ เหลือน่ะรวยเยอะกูอ่ะดูทรงละอย่าแบบ ประมาณหมื่นได้มั้งหมื่นกว่าสองหมื่น
แต่ว่าบอลอ่ะ
โหลพี่ชายโหลพี่ชายพี่ โหลพี่ชายโหลครับพี่
ว่าไงว่าไง
โอ้พี่แพ้มันได้ไงอะ
เอ่ออะไรน้องมันโชว์แมท
ไอ้ตั้มมึงคุยกับพี่แจ็คดีว่าแพ้ได้ไง
มันโชว์แมทมันโชว์แมทมันคือโชว์แมท
โอ้ไปแจกแต้มให้มันยับยับเลยแล้วมันก็ได้แต้มอ่ะ
ก็มึงเสมอเองไงไอ้สัตว์
ไม่โอเค เสมออะไรพี่ผมแบนสนับผิดไงถ้าผมไม่แบนผิดมันไม่ชนะหรอก
จริงไอ้เห็นด้วย
ทีมอย่างไก่อ่ะ จริงผมไปแบนผิดเพื่อนผมไปกดผิด
โดนแผนมันโดนแผน เอ ไฟ มึงไปฮะ
ใช่พี่รออะไรอ่ะสกอร์ขาดดิ อะไรอ่ะพี่
ขาดจริงแบบสองขาดจริง
อ่ะจริงพี่ผมโหดป่ะผมผมตึงไหมพี่เอามีแววไหม
มีมีมี เฮ้ย
เดี๋ยวลุง
อ่ะได้พี่ชายแต่ตอนนี้พี่พี่ชายงอมมาไอ้ตั้มพี่แจ็คงอมมาดูดิ
งอมเฮียอะไร
โอ้พี่แพ้แล้วพี่งอมมาโอ้พี
กูงอมเรื่องอะไร กูจะไปงอมทำเฮียอะไรกูไม่ได้จริงจัง
่ ไอ้จุกมึงงอมเหรอวะไอ้จุก
เออเอางอมมาเลย
โอ้ดูดิตั้ม
อ้าว
งอมมาเลย
พี่แจ็คกับไอ้จุกงอมมาไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ
นี่ไปนี่น้องเราปล้นกันดีกว่ามาเดี๋ยวรถสี่มา
อ่ะ
รูปเกมสูสีจัดนะเว้ยรูปเกมสูสีนะมึง ก็บอกเออแล้วมาทักว่าเธอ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 ไปในการจับทีนี้
จะรีแล้วนะพี่
เจอจะดีแล้วนะพี่
ก็จังหวะนี้แหละจังหวะทอง
โอ้ยเย้ากระเป๋าพันแปดไอ้สัตว์รอดีกันนะ
พี่แจ็ค พี่แจ็ค
ว่าไง
ขอปรึกษาอะไรพี่หน่อยดิ
เออ
ถ้าเกิดแบบ แบบ เราแบบเราเอาเราเขาเรียกอะไรอ่ะเราโดนหลอกอ่ะหลอกรักอ่ะมันทำไงอ่ะพี่
จุกจุกจุก
เหมือนผมโดนหลอกให้รัก
มีคนรักมึงด้วยเนี่ย
ไม่มีอ่ะเขาหลอกไงว่าเขารักจริงๆเขาไม่รักผม
ใครใครใครอะ
ได้ชุดเมดอ่ะสาวชุดเมดอ่ะ
เดี๋ยวเขาอยู่เขาอยู่ตรงนู้นเขาอยู่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
สาวสาวชุดเมดอีกแล้วเหรอไอบอล
สัตว์ไหน ไหนไหนคนไหนคนไหน
ผมเนี่ยไอ้ผมขาวๆอ่ะผม
ชื่อหีแม่อะพี่
ไหนไหนดูดิ
ขาวๆอ่ะโน่นโน่นโน่น
แต่ไอ้นี่เอาสาวชุดเมดอีกแล้ว
โน่นโน่น
กาลิไปต่อยเมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สา
คุณครับคุณครับ
วว่าก็อยู่ที่ใด
เอ้ยไอ้จุดนี้โง่จุดจุดร้องดิ
ครับ
ว่างไหมครับว่างไหม
พี่ชายร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมร้องเพลงแต่เป็นแนวฝรั่งเศสอย่างเดียว
มานี่หน่อยครับมานี่หน่อยครับมานี่หน่อยครับขอคุยด้วยหน่อยครับขอ
จ้างหมื่นหนึ่งครับจ้างหมื่นหนึ่งครับ
อุ้ย
คุยด้วยหน่อยครับ
จ้างหมื่นหนึ่ง
อุ้ย อยากฟังเพลงอะไรดีครับ
เลิกเต้นกันได้ไหมครับหืม
เอาตามใจพี่ชายครับ
ขอคุยด้วยหน่อยครับ โดดโดดโดดด้วยครับโดดด้วยครับ
เฮ้ย ไปทำอะไรครับวะเนี่ย
โดดด้วยครับโดดด้วย ขอคุยด้วยหน่อยครับ
ร้องเพลงอะไรครับพี่ชาย
กูไปทำอะไรไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
ทำอะไรไว้คืออะไรครับ
กูไปทำอะไรไว้หรือเปล่า กูไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าครับ
เอ่อ เรื่องอะไรครับ
คุณได้ไปหลอกอะไรไว้หรือเปล่าครับ
หลอกอะไรใครเอ่ย
คุณได้ทำไหมล่ะ
ไม่นะครับ ไม่
ชัวร์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับโกหก
แล้วโสดไหมครับโสดไหมครับ โสดไหมโสดไหมเอ่ย
อะไรนะครับ
โสดไหมเอ่ย
เอ่อถามถามทำไมครับ
อยากทราบครับ โสดไหมครับโสดไหม มีแฟนหรือยังครับดีกว่า
อ่ะ ไม่มีครับ
ก็แสดงว่าโสดใช่ไหมครับ
ครับ
โสดโสดมานานแล้วครับแล้วมีคนคุยหรือยังเอ่ย
อ่ะ มีแต่เขาไม่คุยด้วยครับ
งั้นเปลี่ยนคนคุยไหมครับ คุยผมไหม
อ่ะอ่ะ
ลองดูครับเผื่อแบบเผื่อมันใช่อะ เผื่อว่า เราจะมีอะไรบางอย่างเหมือนกัน
อ่ะอืม
เราจะชอบอะไรแบบเดียวกัน เราจะชอบไปที่เที่ยวที่เดียวกันก็ได้ครับ
น่ากลัวนะครับเนี่ย
อ้าวน่ากลัวอะไรผมแค่บอกว่าอาจจะนะ
ครับ
แค่บอกว่าอาจจะชอบอะไรที่เหมือนกัน แค่เนี้ยน่ากลัวตรงไหนอะ แล้วเราจะเป็นไรไหมครับถ้าผมขอเบอร์คุณอะ รังเกียจไหม
อันอันนี้ขอสาวทุกคนไหมครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่ผมเห็นคุณ ผมก็เลยวิ่งเข้ามาแล้วผมก็เอ้ยลองเช็คดูก็ น่าก็แบบถ้าโสดก็ก็อยากลองคุยดูครับ
ผมแม่งไม่อยู่ในสายตาเลยเว้ย เจียเป็นเลย
ไม่ให้ไม่ให้ก็คือไม่ให้ครับ
เขาเห็นมึงแบบ ลองลองหนปะวะ
อะไรนะคะ
ไม่ให้ก็คือไม่ให้ครับไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ได้ครับได้
ฮะได้ไหมครับ
หกเก้าสองสองสามศูนย์ครับ
โอ้โห
อันนั้นเบอร์บอลครับ
มึงอยู่ตรงเนี้ย
ครับ คุณรู้จักกันนี่
เคยรู้จักครับน้องเคยอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
แล้วมันหายไปไหนเอ้าแล้วคุณมีเบอร์มาได้ไงอ่ะ
อ่ะพอดีผมชอบคนนั้นอ่ะ
เอ้าแล้วคุณบอกคุณไม่มีคนคุยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะพยายามฝ่ายเดียวเพื่ออะไรครับตบมือข้างเดียวไม่ดังนะ
ครับ ก็ไม่อยากเจ็บแล้ว ถ้าถ้าพ้นก็
หมอมีมีคนตาย
คง ไม่มีใครแล้ว ไปเรื่อยดีกว่าครับถ้างั้น
หมอมีคนตายหมอ
ไม่สนุกหรอกครับไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะพี่มนุษย์จมดินพี่
หมอ หมอ หมอมีคนตุย
เออเออยิ้มเลยอะ
นี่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 
เขาหลอกผม
น่าจะเป็นลมหรือเปล่าครับ
พี่ชายผมไปไหน
การทำงานร้อยจุย
อ้าว นี่คุณมีคนคุยอยู่แล้วก็คือบอลนี่
ครับ
แล้วทำไมคุณต้องมาแบบบอกว่าโสดด้วยอ่ะ
เขาไม่ได้คุย เขาไม่คุยกับเมีย
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อฮิเมะครับ
ฮะ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ไหม
สวัสดีครับ แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจหรือเปล่าครับเนี่ยคุณหมอ การที่คนรักอ่ะมันคือเรียนรู้กันและกันอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไว้เจอกันรอบหน้าก็ได้ ถ้าแบบถ้าเลิกคุยกันแล้วก็บอกนะครับผมรอเสียบอยู่
ครับ
เสียบอะไรอ่ะพี่แจ็ค
ไม่ใช่ครับ
อย่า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 
เราพี่แคร์ละเขาบอกว่าเขาอยากคุยเองน้อง
อันนั้นพี่
ใช่แต่ว่ามึงเลิกคุยเขาก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
เขามองกับพี่ชายผมเป็นแค่ตัวตลก
พี่แจ๊คฟังผม
ไม่
เขาแค่
ไม่มึงก็เลิกคุยเขาเลยมึงเลิกคุยเขาเลยน้องเชื่อกู
เอางี้ถามจากน้องชายผมอาซัมเมอร์คิดว่าไงจากใจคนเลี้ยงงูเห่า
ว่าไงครับพี่
คิดว่าเขาหลอกพี่ไหม
หลอกมองพี่เป็นแค่ตัวตลกอะพี่ไม่รู้หรอ
มึงเลิกคุยเขาเหอะบอลเขาเขาไม่ชอบมึงแล้วเขาบอกกูเมื่อกี้
สรุปเป็นยังไงเดี๋ยวพี่
เขาไม่ชอบมึงแล้ว
พี่แปลกๆนะพี่เก็บไว้กินเองวะเนี่ย
เก็บไปกินเองอะไร ไม่มี
เก็บไว้กินเองวะเนี่ย
กูจะเก็บไปกินเองทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
แต่ผมก็รู้ตัวเองอยู่แล้วพี่ว่าคนอย่างผมมันไม่มีอะไรดีสำหรับเขาหรอก
เอาอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วน้อง
เออแม่งไม่มีไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นนันนะพี่
เลิกคุยเขาเหอะบอลเชื่อพี่น้องเชื่อพี่
ไม่เป็นไรตั้มปล่อยคนสวยไปอยู่กับคนรวยดีกว่าพี่แจ็คผมว่าเขาเหมาะสมกับพี่ผมขอถอยให้พี่หนึ่งเก้า
มึงมันแค่สวิตเอ้ยไม่ใช่ตัดสวิตมันใหญ่ไปมึงมันก็แค่ทาสอ่ะมีหน้าที่ส่งเจ้าหญิงอ่ะ
โอ้โห
ใช่ปะ
เบี้ยเบี้ย
เขาชื่อฮิเมะด้วยนะพี่ฮิเมะแปลว่าเจ้าหญิง
บินแล้วครับ
ใช่ครับถูกแล้ว
บ๊ายบาย
เหรอ
ไปอยู่กับเจ้าหญิงแต่ป่าซัมเมอร์อย่างนั้นถ้าพี่พี่อาจจะไม่ได้พี่อาจจะไม่ได้เจอผมอีกตั้งแต่วันนี้ต้นไปนะ
ทำไมมึงจะตายเพราะผู้หญิงคนเดียวไง
จะผูกคอตาย โอ ซี
ทำไม
ปัญญาอ่อนอีกแล้ว
ผมเผื่อรักเขา โอ ซี ด้วยแต่เขาไม่รักผม
เขาเขาน่ารักอีกแล้วเหรอบอล
เอาอะไรพี่ข้างละโลอ่ะ
มึงจะไปเอาตามไอ้ตั้มดิบอลเน
ผมพูดเล่นพี่
ตั้มเกี่ยวอะไรครับพี่โน
ผมพูดเล่นนะพี่ผมเอาง่ายผมก็เป็นแค่ไอ้ข้างถนนตัวหนึ่งอะแค่ไอ้โง่ข้างถนนคนหนึ่งอะพี่แบบไม่เหมาะ
ตั้มนี่แม่งชอบทำอะไรให้เพื่อน
เหมาะการอยู่คนเดียวอ่ะตั้มกูเหมาะการอยู่คนเดียวอ่ะกูขอตายแม่งเลย
มึงอะอยู่กับออยอะดีแล้ว
เออชีวิตมึงมันดีว่ะ เฮ้ย
ไอ้ผู้หญิงตัวคนเดียวไอ้โง่
ผู้หญิงก็เฮีย
ผู้หญิงเลยเหรอ
อะไรนะคะอะไรนะคะไอ้โง่
ผู้หญิงดิ
มันเป็นชินจัง
เนี่ยไอ้โบดูโบดูโบดูตั้มดิตั้มตั้มมีรักใหม่แล้วตั้มลืมโบแล้ว
อะไรนะ
ตั้มมีเพื่อนใหม่แล้วตั้มลืมโบแล้ว
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะ
แต่ตั้มไปอุ้มตั้มไป
ยินดีไง
โอ้โห
หนูก็เป็นหมอไม่โบหรือเปล่า
โอ้โห
อันนี้เหรอ
หนู
นี่เหรอ
ไอ้ตั้มมึงแบบ
อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็นี่ก็น้องอันนั้นก็เพื่อน
เหมือน
จะบอกกันได้แค่พี่อ๋อแต่มันก็แฟนเก่าเธอแต่บอกกันได้แค่เพื่อนอ๋อแต่มันก็
ไอ้ผมมีรูปผมมีผมมีนี่นะครับของคนเนี้ยคนหน้าหมาเนี่ย
อย่าฮะอย่าฮะอย่าไปเชื่อเขาฮะ
ใช่อ่ะมีอะไรพี่มีอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
ผมมีเนี่ย
ป้าป้าวะไอ้ไม่ใช่เราเนี่ยนะไอ้เนี่ย
ไม่จริงฮะขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน